ท่วมแล้ว ท่วมเหมือนเดิม อืม ท่วมดูแท้ สิบ่ตายซะที โอ้ย โอ้ ท่วมคักท่วมแน่แท้ มันจะไปยังไงนี่ ท่วมบักพร้าว ท่วม เอ้ย อืม ไปไหนละเฮา ต้นมะพร้าว อยู่ใต้ทะเล อุ้ย ไปไม่ได้แล้วนี่ กลับตัว น้ำเอิ้นว่า น้ำกำลังท่วมน้ำเหนือกำลังมา อืม เอาน้ำซ้ำปลาพุ่นเริ่มสิท่วมมาแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณจัก อืมนี่ยังไงนี่ หอยบ่ หอยตัวนี้ บ่ดอก บรรยากาศครับทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับตอนนี้ครับน้ำท่วมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ท่วมป่าบักพร้าว ท่วมป่ากล้วย ท่วมคักท่วมแน่ เห็นแต่ใบบี้บี้เห็นแต่ต้นบี้บี้ เออ หวังว่าคือสิบ่ท่วมคักดอกติ หวังว่าคือสิบ่ท่วมโดนดอกติ จังไดล่ะเฮา โอ้สิบ่ตายเด้อบ่บักนาวนี่ น้ำกำลังมา อึ๊บ ใส่ผีซะบ่มองนี่ เอ้ย สีดา หมากสีดา หน่อยหน่อย กำลังไงพุ่นจุ่มน้ำอยู่ก็มี เก็บไปกินซะบ่พุ่น เก็บไปกินก่อน เก็บไปกินแน่ สุกหลายก็จน อยู่บ่นี่ มาไป น้ำแช่มัน อย่าท่วมโดนเด้อ ยังมันก็ยักสองมือ หรือมือแรงกับบกกับมันแล้วดอก <laughs> ท่วมโดนหลายว่าไรเป็นแนวใหม่โอ้พุ่น กำลังท่วมกำลังไหลมา หลังจากที่ฝนตก สองมือสองคืน ถึงมันสิบ่ตกแห้งครับแต่ว่าหม่องอื่นเพิ่นก็ตกมามันก็ไหลมาท่วมมาไปซั่นล่ะเนาะ มันก็เลยเป็นรับอานิสงส์จากเขาเจ้าแน่ ถึงมันสิบ่ตกแห้ง แต่ว่าตกอยู่พอปานนั้น มันก็คือว่าล่ะ อืม พุ่น เฮาก็หมดมันก็หนีน้ำเนาะเฮาก็ต้องคุมตัว <laughs> โอ้ย อ่า อันนี้ก็น่าจะได้แล้วว่านี่ ปืนลงนี่บ่ได้เด้ประมาณสี่เมตรบ่ได้นี่ อันมองมีหญ้านี่ละ เพราะว่าขุด ขุดลึกห้าเมตรนะ แต่บังเอิญ ก็สิดินดอนลงแน่ไหลแน่ไปซะแล้วเนาะ พูดอ่ะ รวมขึ้นมานี่ ต้นมะพร้าวก็กำลังไงอวบ พื้นมะพร้าวนี่มันบ่ตายดอกมะพร้าว หมากฝรั่ง ภาษาอีสานเฮาก็เอิ้นหมากสีดา อ่า เก็บไปกินแน่ว่าซั่นล่ะเนาะ นี่แล้ว ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนมันไปเบิ่งครับกกไม้ยังสวยรวยกกกล้วยยังเสียหลายมันสิแล้งเป็นบ่อนจังใดเพราะเพิ่นว่านั่นล่ะ น้ำท่า เต็มล้น อ่างสาง อืม โอ้ท่วมครับคุณ ฮะ อาจสิลงไปเบิ่งลุ่มไปบ่ได้ดอก เบิ่งเหตุการณ์ละ ได้บ่นี่ อันนี้ก็น่าจะได้ ฮะ โอ้อันนี้ก็ได้นี่ อืม พอได้กินไปซะละ คันเฮาสิไป เฮ็ดให้มันมากไงก็ได้อยู่เฮาต้องตัดออก อันนี้เฮาอยากได้ปริมาณ <laughs> เออโอ้ หอดบ่ละหอดบ่ละอึ๊บ อึ๊บ เฮาอยากได้ปริมาณให้มันหลายๆ เฮาก็เลยต้องเอาไว้ ต้องได้กินหน่วยน้อยๆ ของบักนาวโลดพุ่น เพียบ ไป บ่คือละ อึ๊บ เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมครับบ่ได้ไปเบิ่งหยังนี่ น้ำกำลังมาณที่ บ้านผู้ดินตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี น้ำท่วม ใส่ฮอดม่องไว้ดิ คุณจังน้อยยังสิไปยาม อันนี้มาเบิ่งน้ำฟังพี่ มีแนวเฮ็ดแนวทำไว้ซั่นล่ะคนบ่มีเวียก อืม อ่ะ อาสละพี่น้อง อึ๊บโอ้ย ฟ้าฝนชลทาน คุณเอ้ยคัก ท่วมคักท่วมแน่อะ เดี๋ยวสิไปยามม่องละ